การจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายชรินทร์ทองสุขครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการนำเหล่าจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ที่บริเวณท่าค่ำทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธรครับ โดยทางจังหวัดยโสธรเองก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับได้มีการร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เป็นการแสดงออกซึ่งความรักชาติรักแผ่นดินและกระปลูกฝังสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนร่วมพร้อมตั้งมั่นในปณิธานความดีเพื่อเกิดประโยชน์สุขแก่สังคมและประเทศชาติสืบไปนั่นเองครับ